ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมก็นำเอาตัวเลขนะครับ สิบหน่วยบนนะครับก็ นำมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบตัวเลขบนนะครับ สำหรับบนนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ อของเราก็มีอยู่สามตัวนะครับมาอย่างน้อยก็หนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับสำหรับสิบหน่วยบนนะครับก็เป็นเลขที่ เข้ามาแล้วก็ยี่สิบงวดนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็ มาดูกันนะครับการคำนวณของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับ เราใช้นะครับหลัก หน่วยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับมาบวกงวด ที่เราต้องการนะครับคือหลักร้อยบวกหน่วยนะครับ เราจะใช้หน่วยหลักร้อยนะครับ หน่วยกับร้อยนะครับบวกกันทุกครั้งนะครับ เลขที่ออกมานะครับ เก้าเก้าศูนย์นะครับล่างหนึ่งสี่นะครับเราใช้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งนะครับสำหรับงวดผ่านมานะครับเก้าบวกหนึ่งนะครับเราได้มาที่เก้าบวกหนึ่งก็ได้มาที่ศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับเลขที่ออกมาคือศูนย์เก้าเจ็ดล่างเก้าหนึ่งนะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ แต่ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกมาก็คือนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับล่างเก้าหนึ่งนะครับเราใช้หลักร้อย หลักร้อยบวกหน่วยนะครับ เราจะบวกนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์บวกศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับบวกห้าก็ได้ห้านะครับห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับเลขที่ออกมาก็เจ็ดห้าเจ็ดล่างแปดห้านะครับเข้ามาที่ห้าและเจ็ดนะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้เจ็ดมาบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้มาที่สี่บวกห้าก็ได้เก้านะครับเก้าบวกสองก็ได้หนึ่งนะครับ เลขที่ออกมาห้าสี่สี่นะครับล่างแปดเก้านะครับเข้ามาที่เลขสี่นะครับ สำหรับต่อมานะครับก็มาดูกันเลยนะครับได้สองเจ็ดเก้านะครับเลขที่ออกมาเก้าเจ็ดเก้านะครับเข้ามาที่เจ็ดและเก้านะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่หกสามนะครับศูนย์หกสามบนนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เก้าห้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์สามนะครับก็เข้ามาที่ลือบนนะครับลงล่างอยู่สองงวดนะครับ นี่ก็ได้มาที่เลขหกนะครับเลขที่ออกมาหกสองหกนะครับเข้ามาที่เลข หกนะครับ ต่อมานะครับได้เก้าสี่หกนะครับเลขที่ออกมาคือนะครับสี่แปดหนึ่งล่างเก้าศูนย์นะครับลงล่างนะครับก็เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลขห้าคือหลักร้อยนะครับเราถือว่าผิดนะครับลงล่างนะครับสองงวดนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็ได้มาที่หกหนึ่งนะครับเลขที่ออกมาหนึ่งหนึ่งหกล่างหนึ่งเจ็ดนะครับเข้ามาที่หนึ่งหกนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับก็เข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับของเราเข้าได้มาที่เลขเก้านะครับ ต่อมานะครับสองเจ็ดเก้านะครับเลขที่ออกมาก็ห้าเก้าสามนะครับเราก็เข้ามาที่เลขเก้านะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็ห้าศูนย์สี่นะครับเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับ ต่อมาก็ ห้าศูนย์สามนะครับเข้ามาที่เลขสามนะครับก็ถือว่า เดินบนมาตลอดนะครับ ต่อมาก็นะครับเก้าสี่หกนะครับเลขที่ออกมาสามสามหกนะครับเข้ามาที่เลขหกนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็ นะครับหกหนึ่งสามนะครับเลขที่ออกมาศูนย์หกห้าศูนย์สี่หนึ่งนะครับล่างสี่หกนะครับเข้ามาที่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สำหรับงวดนี้นะครับงวดต่อไปนะครับ เลขที่ออกมานะครับ รู้สึกว่า จะพร่ามัวไปหน่อยนะครับ ครับเข้ามาที่สี่หนึ่งนะครับต่อมาได้มาที่หกหนึ่งสามนะครับเลขที่ออกมาคืองวดที่แล้วนะครับแปดหกเจ็ดล่างสองแปดนะครับเข้ามาที่เลขหกนะครับ ต่อมานะครับงวดนี้นะครับหนึ่งกันยายนนะครับได้มาที่เก้าสี่หกนะครับจะเดินตัวไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เดินบนนะครับสิบหน่วยบนนะครับก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดนะครับ สำหรับเลขเก้าเลขสี่เลขหกนะครับก็เน้นๆออกมาคือเลขสี่กับเลขหกนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับหาตัวเลขดีๆที่ท่านชอบลองมาจับใส่กันนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับสิบหน่วยบนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำนะครับ สำหรับเลขบนนะครับสิบหน่วยบนนะครับให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ